ไม่เจอกันอีกแล้ว Hello my friend.
บองจึ๊บว้าวเจอกันอีกแล้วครับทุกคนพวกผมเดตุสอยู่ในช่วงตุ๊สสอนน้อง ว้าว โอเคครับ วันนี้มาเข้าเนื้อหาที่ผมจะสอนวันนี้กันเลยครับ คืออ่าวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการใช้ส่วนเสริมของ Google Doc หรือ Google เอกสารนั่นเองนะครับครับมาทำรู้ทำความรู้จักกับส่วนเสริมกันก่อนเลยนะครับปึ๊บกดขึ้นมามันจะมีเมนูต่างๆ เลือกให้เลือกกันนะครับ แต่วันนี้ผมมาสอนของส่วนเสริม Doc to Form นะครับ ในชื่อว่า Create Form Form Doc ไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเพื่อนของถ้าเพื่อนๆของเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดที่นี้ได้เลยครับ ดาวน์โหลดส่วนเสริม แต่วันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว ถ้าเพื่อนมันดาวน์โหลดเป็นนะครับ ไปดูเอ่อ อี พี ที่สองกันได้เลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอ่อแนะนำเมนูนะครับ โอเคครับ มาทำความรู้จักกับเอ่อ Doc to Form กันเลยครับ นี่นะครับ Create Form Form Doc เอ่อเราก็กดเข้าไปเลยนะครับอ่ารอแป๊บอ่า เห็นยังครับ มันก็จะมาขึ้นหน้าต่างมาว่า Create Form คือสร้างแบบฟอร์มของเรานะครับ อ่ะเก็บมาทำความรู้จักกับ Create Form กันดีกว่าครับ Create Form คืออะไรครับ อ่า เก่งมากเลยครับ Create Form คือการสร้างแบบฟอร์มนั่นเองนะครับแล้วก็เอ่อนี่นะฮะ เห็นช่องสี่เหลี่ยมสีทองนี่นะ Instruction คือคำแนะนำหรือเป็นคู่มือนั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรฮะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสอนเองครับวันนี้ อ่า Create Form คือการสร้างแบบฟอร์มเลยนะฮะ แล้วก็มันจะมี four option คือตัวเลือกนะฮะ ตัวเลือก ตัวแรกก็คือ collect username Google App only คือรวบรวมชื่อเฉพาะใน Google App เท่านั้นนะครับ Google ใน Google App เท่านั้นนะครับ ตัวที่สองก็คือ Ice for name คือชื่อของเรา และที่สามสุดท้ายคือ Ice for teacher name name คือชื่อของคุณครูของเรา แล้วก็ต่อไปก็คือ question คือคำถามนะครับคำคำถามที่เราจะมาใช้กับส่วนเสริมนี้นะฮะ แล้วก็ use select text คือคำข้อความที่เราจะเลือกมาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ type คือประเภทประเภทที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ แล้วเรากดเข้าไปด้วยเอ่อไปกดเข้าไปเลยนะฮะปึ๊บอ่ามันจะมีเมนูต่างๆให้เราเลือกนะฮะ text คือข้อความแล้วก็ paragraph คือ ย่อหน้านะฮะ แล้วก็มีที่เป็น choice ก็คือ choice นะฮะ แล้วก็ check box ก็คือตัวเลือกที่ให้ติ๊กหรือจะพูดว่าช่องทำเครื่องหมายก็ได้นะฮะ แล้วก็ choose from a list คือเลือกเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาจากรายการได้ครับ ครับผมก็ไม่ค่อยเก่งมากนะ แต่ผมพอจะไปได้นิดหน่อยนะ โอเคครับ อันนี้นะไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะคือ delete question คือการลบข้อความทั้งหมดนะฮะเราไม่ต้องไปเอ่อในนี้ฮะเดี๋ยวทำให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราไม่ต้องไปกด backspace แบบทีละทีละอันเราแค่พิมพ์ไปปึ๊บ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 แล้วก็ลบปึ๊บตรงนี้อ่ามันก็จะลบให้เราหมดเลยนะฮะโอเคครับ ต่อไปนะฮะคือ ask question คืออะไรนะเออใช่ครับ คือการเพิ่มคำถามเข้ามานั่นเองนะฮะใช่ครับแล้วก็สุดท้ายคือ create form คือการสร้างแบบฟอร์มอันต่อไปนะฮะสามารถสร้างได้หลายๆอันไม่ไม่ได้หลายอันนะครับ ใช่ไม่จำกัดเลยก็ได้ก็ว่าได้นะ โอเคครับ วันนี้ก็จบแล้วนะฮะสั้นเหลือเกินเสียดายมากโอเค ก็ถือว่าได้สอนใครเข้าใจช่วยเม้นด้านล่างหน่อยนะฮะโอเคครับ วันนี้อยากจะฝากคำสั้นๆเล็ก ๆ ไว้ว่า คอมพิวเตอร์ไม่ได้ยากนะฮะ ถ้าเราใฝ่ฝันสนใจมัน มันก็จะสนใจเรา โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับปองจู to be you know and it's fine and see and it's for thank you I love you baby.